ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตกับ episode ที่ 73 part 2 ครับ ล่าสุดทางผู้พัฒนาหรือว่าคุณทเลติกก็ได้เปิดเผยเนื้อหาสำหรับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ที่จะถูกปล่อยเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆ คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ของบ้านเขาก็ตรงกับวันอาทิตย์บ้านเรานะครับ ผมคิดว่านะ หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ ถ้าผู้พัฒนาทำการตรงนี้ไม่ทันนะครับ เราลองมาดูกันก่อนครับผมว่าการอัปเดตนี้มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆ unit ใหม่ครับ เราได้เห็นเนื้อเรื่องกันไปแล้วจากคุณดาฟักบูมนะครับผมว่าไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยเขามีอาวุธใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมีดและแน่นอนก็จะถูกอัปเดตเข้ามาใน Toilet Tower Defense เช่นกันกับ unit Night Upgrade Titan Speakerman ครับสำหรับตัวนี้ไม่ฟรีนะครับผมบอกเลยว่าเติมแน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจ 100% นะครับก็จะเหมือนกันกับ Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับเพื่อนๆ ส่วนจะมาแทน unit ตัวไหน ผมเล็งไว้เป็น Titan Clockman ครับ เพราะ unit ตัวถัดไปนี้จะเกี่ยวกับ Titan Clockman ล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูตัวถัดมากันดีกว่านะครับผมเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนรอคอยครับสำหรับอัปเกรด Titan Clockman อันนี้มาแน่นะครับแต่ผู้พัฒนาเขาไม่ให้ดูรูปนะเพื่อนๆ แต่ผู้พัฒนาบอกว่าจะทำครับ เท่าที่ผมเข้าไปหาข้อมูลมาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมาแน่นอนสำหรับอัปเกรด Titan Clockman นะครับผมที่ใครหลายๆคนรอคอยครับ และแน่นอนนอกจาก Titan Clockman ก็จะมี Clock Event Clock Map และก็ game mode สกุลเงิน และบัตรผ่านหรือว่า game pass ครับปลดล็อกใน tier ที่ 60 นะครับ โดยปกติแล้วอีเวนท์ที่เราเล่นกันทั่วๆไปเพื่อนๆ จะมากสุดก็แค่ tier 50 แต่ว่าอีเวนต์ Clock นี้มี 60 นะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราทำเยอะแยะมากมายครับ บวกกับ unit 3 ตัวเน้นๆครับผมที่เกี่ยวกับ Clock ครับเพื่อนๆ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Alarm Clockman ครับสำหรับ unit ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เล็กสุดครับ เนื่องจาก character ของเขาไม่ได้ดูอลังการมากมาย ส่วนความสามารถนั้น เดี๋ยวเรารออัปเดตจริงๆ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน หรือไม่ก็ช่วง preview นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ ถัดมาเป็น Laugh Clockman ครับผมสำหรับตัวนี้มีความสามารถในการหยุดเวลาด้วยนะครับผมแต่ผู้พัฒนาเขาบอกแล้วว่าความสามารถเนี่ยจะไม่ได้โหดเหมือนกับพี่ใหญ่ Titan Clockman นะครับผมอาจจะหยุดได้สักประมาณ 5 วิ หรือไม่ก็มาในรูปแบบของ stun นะครับในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการโจมตี AOE บวกกับ damage เดี่ยวนะครับเพื่อนๆ ถัดมาคือ unit ที่เรารู้จักกันดีในที่สุดก็ได้เห็นสักทีกับ Clock Woman ครับผม unit ตัวนี้จริงๆ มีข้อมูลหลุดมาค่อนข้างนานแล้ว และผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันครับก่อนอัปเดต episode ที่ 73 part 1เนี่ยประมาณ 4-5 อัปเดตก่อนหน้านี้เลยนะเพื่อนๆสำหรับ Clock Woman เนี่ยคุณทเลติกไม่ยอมทำสักทีนะครับผมเขาคงเก็บไว้มาลองงานนี้โดยเฉพาะนะครับถ้าเราดูจาก character ของเขาค่อนข้างอลังการงานสร้างนะครับ unit ตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการเพิ่ม speed การโจมตีนะครับเพิ่ม speed คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ Titan Bunny Man นะครับผมเพื่อนๆ Titan Mech Bunny Man นะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นรูปแบบของ passive ติดตัวที่เหมือนกับเจ้า Leprechaun Cameraman ก็เป็นได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการ stun Toilet ได้อีกด้วยนะครับผม 5% โอกาสในการ stun และจะ stun เป็นเวลา 3 วิครับ รวมๆแล้วก็จะมี unit ที่ถูกอัปเดตมาทั้งหมด 9 ตัวครับผมเพื่อนๆโหถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ เหมือนอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งเลยอ่ะ เหมือนอีเวนต์คริสต์มาสเลยนะครับผมอาจจะใหญ่กว่าคริสต์มาสของปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆ แต่จะไม่ใหญ่กว่าปีนี้นะ เพราะว่าคริสต์มาสปีนี้เขาจัดอลังการกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม 5 unit จะอยู่ในกล่องสุ่มนะครับ และ 3 unit ก็จะอยู่ใน game pass ครับผม และยังมีอีก 2 unit นะครับเพื่อนๆที่จะถูกเพิ่มเข้ามา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีทั้งหมด 9 unit นะ คุณทาราติกเขาบอก แต่ว่าผมนับได้เนี่ยมัน 10 ตัวนะครับเพื่อนๆ เอาทำไมมันเลยมาตัวหนึ่งวะเนี่ย <laughs> สงสัยคงจะมีอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับผม อัปเดตตอนนี้ก็ดำเนินไปได้ 50% แล้วนะครับผม พวกโมเดลอะไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปั้นใกล้เสร็จหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหลือสคริปต์จากคุณอีวานนะครับ เราลองมาดู Toilet กันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ดู unit กันไปจะมี Toilet ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมด 5 Toilet นะครับ ฝั่งศัตรูและ Toilet ที่จะถูกอัปเดตเข้ามานี้เซอร์ไพรส์เรามากๆนะครับผมจะแตกต่างกว่า Toilet ที่เราเคยเห็นมันผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด Nightmare หรือโหมด Endless พวกนั้นนี่คือธรรมดาไปเลย ความสามารถนี่คืออ่อนมากนะครับผมมีแค่ความถึกนะครับ แต่ว่า Toilet ที่จะถูกอัปเดตเข้ามามีการโจมตีรูปแบบใหม่ครับสำหรับ Toilet ตัวแรกครับผม Magnet Scientist Toilet ครับเป็นตัวที่มีแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจะอยู่แค่อีเวนต์อย่างเดียวนะครับ จะไม่อยู่ในโหมดอื่นนะ เป็นตัวอีเวนต์โดยเฉพาะนะครับ ผมก็หวังว่าจะมีกิมมิคอะไรเล็กๆ น้อยๆให้กับฝั่ง Toilet บ้างนะครับผมเราจะได้ว้าวมากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ crystalshop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับจะมีมาทั้งหมด 5 Toilet นะครับ แต่ผู้พัฒนาหรือว่าคุณธนติกเนี่ยเปิดเผยข้อมูลให้เราดูแค่ตัวเดียวนะครับผม ส่วนความสามารถของเขาไม่ได้บอกครับ บอกว่าไปลุ้นกันเอาเองนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ stun ระยะไกลหรือเปล่านะครับ แต่ว่า stun ระยะไกลนี่คือ stun หมู่เลยอะ stun ทีแบบว่าครบ 15 unit ที่เราวางไปเลยนะครับผมมีความเป็นไปได้ไหม เพราะว่าเขาใช้แม่เหล็กไงเพื่อนๆ อันนี้จินตนาการของผมนะ แต่ถ้าอัปเดตเข้ามาจริงๆ ไม่ใช่ก็ยังไงก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมก็จินตนาการไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆ ถัดมาเป็นการเพิ่มในส่วนของ UI ต่างๆนะครับ แบบที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้ครับ อย่างเช่น เราไปเล่นในโหมด Endless ก็จะมีคูณ 2 ครับผม หรือว่าการเพิ่มปุ่ม teleport ตรงนี้ วาร์ปกลับมาที่หน้าล็อบบี้หลังจากที่เข้าไปเล่นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีการปรับสมดุลเกมเกมตอนนี้ไม่ balance นะครับปรับสมดุลเกมก็จะมีการแก้ไข bug ต่างๆด้วยนะครับเพื่อนๆและสิ่งสุดท้ายที่จะถูกอัปเดตเข้ามาแต่ไม่ใช้อัปเดตนี้เป็นการอัปเดตต่อจากนี้ประมาณ 3 4 5 อัปเดตนะครับเพื่อนๆบอกเลยเจ๋งมากนะครับเจ๋งมากจริงๆนั่นคือ unit ใหม่ครับผมเพื่อนๆแต่เป็น unit ในรูปแบบผมพูดได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าผมพูดไปมันเขาให้เปิดเผยข้อมูลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าแอบกระซิบให้ก็แล้วกันนะครับผมเป็น unit ใหม่ที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมเจ๋งมากเจ๋งมากกว่าที่เราดูเนื้อเรื่องของคุณดาฟักบูมอีกนะครับ แอบสปอยให้นิดนึงเป็นคำใบ้นะครับอ๋อผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆจะมี unit ระดับใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนั่นก็คือระดับ Ultimate ครับ Ultimate ณที่นี้คือเป็น Ultimate ฟรีนะครับไม่ใช่ Ultimate ที่เราได้จาก Endless นะครับผมเฮ้ยหรือว่า Endless วะ เพราะว่าผู้พัฒนาบอกว่าจะเพิ่มระดับ Ultimate เข้ามานะครับ Godly ตอนนี้เรามี3ใช่ไหมก็จะเพิ่ม Ultimate เข้ามาอีก1นะครับผมให้เป็น2เฮ้ยมาแทนตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับอัปเกรดไททันดิวแมนผู้พัฒนาจะนำออกไปหรือเปล่าแล้วก็ใส่แต่ว่ามันแค่1,000ตัวเองนะ มันน้อยมากอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราคำนวณจากอีเวนต์ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับว่า unit ระดับ Ultimate ที่ผู้พัฒนาพูดถึงจะถูกอัปเดตเข้ามาในรูปแบบฟรีของอีเวนต์นี้เลยก็คืออีเวนต์ Clock โดยเฉพาะนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะครับผมหลักๆสำหรับการอัปเดต episode ที่ 73 part 2 ก็มีประมาณนี้ครับผมก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ